สวัสดีครับผมวันนี้เราก็พบกับรายการ
สวัสดีครับ
Social Study นะครับหลังจากที่เราไปทำภาพภูอัคนีในตอนแรกมาแล้ว ตอนที่สองเราก็จะมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของนายบุญยสามารถนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตำบลละเวียอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเป็นการทำเกี่ยวกับมะนาวออกนอกฤดูนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงเราเชิญด้านในเลยนะครับผม
บ้านโคกปราสาท หมู่ที่ห้า ตั้งอยู่ตำบลละเวีย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านปราสาท อยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอประโคนชัย อยู่ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ สายโชคชัยเดชอุดม มุ่งหน้าไปทางอำเภอปราสาทประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร จนกระทั่งถึงบ้านจรอกใหญ่ ให้เลี้ยวขวา เข้าไปประมาณ สอง กิโลเมตร จะถึงบ้านโคกปราสาท หมู่บ้านโคกปราสาทสามัคคี เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่มีการทำการเกษตร หลายอย่าง เช่น การทำนา การปลูกมัน การปลูกอ้อย แต่มีพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่มีความต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง นั่นคือการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ ซึ่งสามารถบังคับให้ออกผลได้ตลอดทั้งปี จะเป็นยังไงนะ เราจะไปติดตามกัน
อ่ะท่านผู้ชมครับ เหมือนกับเราจะเจออ่ะเจ้าของสวนไหมคุณขนใจอ่ะลองเข้าไปถามดูเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่แน่ใจเหมือนกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ใช่ลุง
ผม
สวัสดี
เขียวหรือเปล่าครับ
ครับผมลุงเขียวครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับ เราเจอแล้วครับเจ้าของสวนนะครับผม
เราเจอตัวจริงแล้วครับเจ้าของสวน
อ่ะคุณลุงกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อที่ลุงกำลังเดินดูใบมะนาว ที่ใบไหนที่ใบด่างใบเหลืองลุงก็จะเด็ดทิ้งไปเรื่อย
อ๋อ
อ๋อคุณลุงทำแบบนี้ทุกวันเลยไหมครับผม
ๆทำอย่างนี้ทุกวันก่อนที่เราจะให้น้ำมัน
อ๋อ
ให้น้ำตอนเย็นใช่ไหมครับ
นะ
ให้น้ำตอนเย็นครับผม
อ๋อครับ
อ๋อ
นายบุญยัตสามารถ เดิมประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก พอสิ้นฤดูทำนา อาชีพรับจ้างก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครอบครัวนายบุญยัตสามารถเกิดวิกฤตการณ์ปัญหา ลูกชายและลูกเขยล้มป่วย เลยต้องกลับมาดูแลที่บ้าน ให้ลูกสาวไปทำงาน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว นายบุญยัตสามารถได้ดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับเกษตรพอเพียง จึงมีความคิดที่จะนำมาปฏิบัติ เริ่มแรก นายบุญยัตสามารถเลี้ยงหมูสามตัว เลี้ยงเป็ดห้าสิบตัว เลี้ยงไก่ห้าสิบตัว เลี้ยงพอไม่ต้องซื้อเขากิน และปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงวางแนวทางให้ประสบนิกรชาวไทย เดินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ไม่ต้องไปหวังอะไรที่มันมากเกินตัว ภูมิใจที่เรามีอยู่ในสวนเรา พอสำหรับที่เราจะ เลี้ยงครอบครัวแล้ว
นายบุญยัตสามารถ ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต โดยใช้หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ ขุดสระกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกมะนาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ ในบริเวณพื้นที่ที่มีอยู่จำกัดเพียงหนึ่งไร่สองงาน การปลูกผัก ทำให้นายบุญยัตสามารถสนใจพืชหลายชนิดขึ้น เขาพยายามมองหาพืชชนิดใหม่ที่พอจะขายได้และมีอายุยืนยาวไม่ต้องการปลูกใหม่บ่อยครั้ง
มะนาวนี่เห็นลุงคนหนึ่งผมดูในโทรทัศน์เขามาออกปลูกมะนาวยี่สิบต้นเขาได้ขาย วันหนึ่ง ร้อยลูกสองร้อยลูก เขาได้ขายลูกละบาทแกบอกอยู่ได้
นายบุญยัตสามารถ เลือกปลูกมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่ง เพราะมีลักษณะเด่น คือ ลูกดก น้ำเยอะ ดูแลง่าย ทนแก่โรค จากนั้น นายบุญยัตสามารถจึงเลือกตัดสินใจนำมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่ง จำนวนหนึ่งร้อยต้น ลงปลูกในบ่อซีเมนต์ เพราะดูแลง่าย บังคับได้ เหมาะกับพื้นที่ที่ไม่มากอย่างเขา ส่วนผสมดินเตรียมปลูก หนึ่ง ดิน สอง แกลบดำ สาม แกลบดิบ สี่ ปุ๋ยคอก ห้า ฟาง
อย่างนี้ ใส่ดินไปสักสามกี่ฟางใส่ไปชั้นหนึ่ง
และต่อด้วยดินที่เราผสมไว้นะครับ ประมาณสอง
แล้วก็ใส่ดินใส่ฟางใส่ดิน แล้วก็ใส่ให้เต็ม ที่เราใส่ฟางนี่ก็คือต้องการให้น้ำมันระบายง่ายขึ้น ตอนที่เราลดน้ำที่ปลูกมะนาวใหม่ๆไม่ต้องการให้ดินมันแน่นเร็วนะคือต้องการให้ดินล้วนดินซุยอย่างนี้เพราะว่ามะนาวเนี่ยเขาจะ หากินบนผิวดินนะครับราก รากจะหาอาหารบนผิวดิน
การปลูกมะนาวในวงท่อ มีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาของการเจริญเติบโต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลและการเอาใจใส่ อายุของมะนาว จะขึ้นอยู่กับขนาดของบ่อซีเมนต์ บ่อซีเมนต์หนึ่งเมตร มะนาวจะอยู่ได้เจ็ดปี บ่อซีเมนต์หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร มะนาวจะอยู่ได้เก้าปี มะนาว พันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากลุงเขียว ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำ ต้นมะนาวเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำขังมาก การให้น้ำภายในหนึ่งวัน ควรให้น้ำประมาณสองครั้ง ครั้งละไม่เกินสามนาที
สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปเราก็จะมาทำ ยาไล่แมลงนะครับ โดยอย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก่อนคือการเตรียมอุปกรณ์ มีอะไรบ้าง
หนึ่ง ยาสูบ สอง เหล้าขาว สาม น้ำส้มสายชู สี่ ถังน้ำขนาด ยี่สิบ ลิตร ห้า น้ำเปล่า วิธีการทำ นำเหล้าขาวเทไปในถังหนึ่งแก้ว จากนั้นนำน้ำส้มสายชูเทไปในถังหนึ่งแก้ว หลังจากนั้นนำน้ำยาสูบที่แช่ไว้แล้วมาใส่ถังนำไปฉีดพ่นเพื่อไล่แมลง น้ำหมักไล่แมลงสูตรฟังเขามา มีส่วนประกอบ หนึ่ง ใบสะเดา สอง สาบเสือ สาม ตะไคร้หอม สี่ ขี้เหล็ก ต่อจากนั้นใส่น้ำ สองร้อย ลิตร หมักได้หนึ่งอาทิตย์ แล้วนำมาฉีดพ่นไล่แมลง ลุงเขียว มีลักษณะนิสัยเป็นคนช่างสังเกต ได้สังเกตเห็นว่าลูกเหม็นสามารถใช้ไล่แมลงในตู้เสื้อผ้าได้ จึงนำมาทดลองใช้ในสวนมะนาว ได้ผลเป็นอย่างดี
วิธีการทำให้ออกนอกฤดู ถ้าฝนไม่ตกเราก็ปล่อยให้อดน้ำ แต่ที่ดีที่สุดก็คือต้อง เอาพลาสติกคลุมไว้ก่อน ป้องกันไม่ให้น้ำฝนเข้า ถ้าน้ำเข้ามันก็จะไม่เหี่ยว เราต้องการแค่ว่าให้ต้นเหี่ยว ให้ใบเหี่ยว ใบเริ่มร่วง พอใบร่วงได้ที่แล้วก็ ให้น้ำ ทีนี้เขาก็จะออก แต่ทีนี้เราต้องไล่เดือนให้มันถูกว่า ถ้าเราต้องการ เอ้า มีนาเมษามะนาวแพง เราก็ไล่ย้อนหลังไปประมาณสัก สี่เดือน ห้าเดือน เริ่มบังคับ เริ่มคุมให้ต้นเหี่ยว แล้วก็เปิดถุงออกแล้วเราก็ให้น้ำ พอนับจากพอให้น้ำมาประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็ก็จะเริ่มออกดอก
โรคที่ทำให้ชาวสวนมะนาวกลัวมากที่สุดคือโรคแครงเกอร์ เพราะมีการระบาดอย่างรวดเร็วในหมู่ของมะนาว แต่นายบุญหยัดสามารถได้นำภูมิปัญญามาปรับใช้ในการรักษา โดยมีวิธีการนำปูนขาวที่เคี้ยวหมากขนาด สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร จากนั้นนำมาฉีดพ่นบริเวณที่เกิดโรค จากคนที่มีฐานะค่อนข้างยากจน วันนี้สวนมะนาวอายุ สาม ปี สร้างรายได้ให้แก่เขาตลอดทั้งปี และเขายังขายในราคาลูกละ สาม บาท ไม่ว่าจะฤดูไหนๆ
อย่างทุกวันเนี่ยที่ลุงตอนขาย ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก สี่สิบกิ่ง ห้าสิบกิ่ง ถ้าเรานับดูกิ่งตอน สี่สิบกิ่ง กิ่งละร้อยบาท ต้นหนึ่งเราตัดไปทีหนึ่ง สามสี่พันบาท
สิบปากว่าไม่เท่ามือทำ คือคาถาวิเศษที่เขาท่องไว้ในใจตลอดเวลา
ต้องลงมือทำด้วยด้วยมือของตัวเอง ถ้าใครได้ทำแล้วผมว่า มันจะมีความสุขไปเรื่อยๆ แต่ จะไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อย คือจะมีความสุขด้วยความสวยงาม มีความสุข ยิ่งมามีความสุขตอน มีรายได้นี่
นายบุญยัตสามารถหรือลุงเขียว เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมอย่างเต็มที่ จึงเป็นที่รักของผู้ที่มาเยี่ยมชม จนทำให้เกิดเครือข่ายมากมาย และเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ของผู้คนทุกสาขาอาชีพ
ตอนแล้วก็เด็ด
จากผลการศึกษาพบว่า นายบุญหยัดสามารถเป็นบุคคลช่างสังเกต มีความขยัน อดทน มีคุณธรรมจริยธรรม หมั่นแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา และลงมือปฏิบัติจริง เป็นสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ และกลายเป็นบุคคลที่ควรได้รับการยกย่อง และเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม
โอบกอดด้วยความรัก ฮักฮักบุรีรัมย์ เตรียมอ้อม